นี่คุณพนิพา
ค่ะหัวหน้า
ไปเรียกคุณทันชนกเข้ามาผมสิ
รอสักครู่นะคะ
ด่วนเลยนะ
ตอนบ่ายเราไปกินข้าว ตอนเที่ยงเราไปกินข้าวที่ไหนดีอะ
นี่ทันชนกหัวหน้าเรียกพบเธออะ
โอ๊ยเรียกอะไรนักหนาวะ โอ๊ยเรียกอะไรนักหนางานก็ส่งไปแล้ว ขออนุญาตค่ะ
เชิญนั่งครับ งานที่ผมสั่งคุณน่ะคุณทำเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จค่ะ
มันมีปัญหาตรงไหนครับ
ก็ทำไม่ทันทำอยู่ทีมเดียวอะทีมอื่นทำไมท่านประธานไม่สั่งเหรอคะ
ก็งานคุณมันเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญ ผมให้คุณทำเพราะว่าผมไว้วางใจคุณ
ก็ฉันรู้ค่ะว่าสำคัญ แต่ทำไมหัวหน้าสั่งแค่แบบกลุ่มดิฉันกลุ่มเดียวอะคะ
งานที่ผมให้คุณทำอะเพราะผมเห็นว่าคุณเก่งไงผมถึงให้คุณทำ
หัวหน้าคะ งานที่หัวหน้าสั่งนี่มันเป็นงานออกแบบโปรเจกต์ใหญ่มากเลยนะคะ ไม่ใช่แบบวาดรูปบ้านส่งอาจารย์เฉยๆอะจะให้ทำไม่กี่คนมันก็ไม่เสร็จหรอกค่ะ
แล้วคุณตกลงกับผมวันนั้นว่าจะส่งวันนี้ มันหมายความว่าไงครับ
ก็ ตอนแรกก็นึกว่าจะทำได้นะคะ
โอเคครับ งั้นผมให้โอกาสคุณไปทำให้เสร็จ ส่งวันพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
เชิญ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไง
หัวหน้าว่าไง
โดนด่า
โดนด่าว่า
เราทำงานช้าไม่ทำงานส่ง
เอาแล้วใครจะไปทำทันบ้าหรือเปล่า
ก็นั่นไง โปรเจกต์นั่นใหญ่
เธอมานี่
หัวหน้าแกก็เป็นแบบนี้แหละ น่าเบื่อเนาะ
เหนื่อยอยากลาออก
น่าเบื่อเนาะ
สั่งงานอะไรก็สั่งไม่รู้เรื่อง
ใช่
โปรเจกต์ก็โปรเจกต์ใหญ่ๆเออ
ใครจะไปทำทันใช่เนาะ
มาเป็นหัวหน้าทำไมไม่ลาออกไปเลี้ยงควายอยู่บ้าน
ใช่ แรงมากแม่
นี่เลยหนักหนา
ไม่ทราบมันเป็นไรไม่รู้ว่ามาไง
เชิญนั่งครับ
อาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองยังบ้าไปยืนมองตกเย็น
งานที่ผม เชิญนั่งครับ
ก็เพ้ ยิ้มให้เมื่อเจอกันว่าฟุกไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์ ก็รู้จะมีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของเธอ